ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับในเกมของ Roblox เนี่ยที่มีชื่อว่า Dark Diver นะฮะถ้าอ่านผิดขออภัยหรือออกเสียงผิดนะครับผม map นี้เราเคยทำไปแล้วนะแต่ช่วงเป็นปีที่แล้ว ตอนนั้น map นี้ยังเป็นช่วง beta อยู่นะครับ แต่ map นี้มันกลับมาดูเป็นเวอร์ชัน 0.6 แล้วว่ามีอัปเดตมา character new major order new อะไรเยอะแยะมากมายเลยรู้สึกว่าเราจะมาลองเล่นกันกับเพื่อนพี่อีก 2 คนนะไปดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับผม ไปดูกัน ไป ร้าน DZeed-Shop นะผมมีไก่เพชรราคาถูกนะฮะ มีในเรื่องของ Adventure Anime Defender และ Anime Vanguard นะครับผม และรับกด game pass ทั้ง 3 map เลยนะฮะ ราคาถูกมากๆ และยังมีบริการเติม Robux แท้ rate ดีนะครับ และสำคัญเนี่ยยังมีโค้ดแจกด้วยนะครับผม ใครที่สนใจสามารถเข้าลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเลยเข้านี่เลยเพื่อนนี่ตะวันอยู่ไหน
มึงอะอยู่ไหน
มึงนั่นแหละอยู่ไหน
กูอยู่ตรงป้ายชื่อสีแดงเพื่อน
กลาง
กูบอกให้เดินตามมาไม่ไปไหนไม่รู้อ่ะ
ตามมาอะไรวะมึงอยู่ไหนกูยังไม่เห็นตัวมึงเลยเนี่ย
อยู่ตรงป้ายชื่อสีแดงอยู่ตรงป้ายชื่อสีแดง
โอ้โหไม่เห็น
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อ๋อ
ปามามีกูเหมือนมีกูเหมือนมีคน10 คนอ่ะกูบอกเลยมีกูอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนี่พูดโคตรปัญญาอ่อนอ่ะเด็กน้อยพูดอ่ะเหมือนเด็กน้อยอยากพูดอ่ะ
เข้ามาเข้ามา มึงเข้ามาเถอะเพื่อนจะเล่นโหมดธรรมดาเลย epic เพื่อนเอ้ย elite เหรอ elite
อีลิท
ไหวเพื่อน
เอาอีลิทไปเลยดิ มึงกลัวอะไรอ่ะ
เล่นหนึ่ง เพื่อนไหวเพื่อนเล่นด่านอะไรดีด่านอะไรด่านอะไร
มึง มึงหวั่น
ด่านอะไรเพื่อน
ด่านหิมะหิมะ
หิมะหิมะได้เลยหิมะไหนวะอ๋อเนี่ย เล่นเป็นเหรอเพื่อนกูเล่นเป็นนะ
เออ
confirm นะเพื่อน confirm แล้ว confirm แล้วเพื่อน
วัดดวงหน้างาน
ไปแล้ว
งานเลยวะ
เพื่อน
งานแหละ
มันกำลังส่งเราไปไงเพื่อนไปส่งไปดวงดาวไงเพื่อนเอ้ยเราเหมือนดาร์ธเวเดอร์เราเป็น Star Wars เลยมานะ
อยากเจอออปติมัสว่ะ
ปฏิบัติพ่อ
ตาเนี่ย
มาแล้วเพื่อนเลย เพื่อนเพื่อน
อะไร
เอ้าปังล่ะปังล่ะ
นี่ทำอะไร ดูมาดิ
ยิงเครื่องไว้บนซ้ายบนเพื่อนซ้ายบน
ยิงไงยิงเลยใช่ปะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเฮียเราอยู่ดาวไหนวะเนี่ยอุ้ยไอ้เหี้ย
ดาวพลูโตหรือเปล่าวะ
โตบ้านมันมีหิมะเหรอเนปจูนเพื่อนเนปจูน
เอ๊ะเอ๊ะเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เราสามารถเลข 3ไหมนะเลข3คือที่เพิ่มเลือดนะเลข3ที่เพิ่มเลือด
ไอ้เหี้ย กูยังไม่เลื่อนไม่ลดเลย ทำไมวะ
เลือดแล้วโอ้ยเฮ้ยมันโหดจังวะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยมันโหดจังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูจะตายนี่คือหลอดแล้ว
ถอยไปเลยเพื่อนเดี๋ยวกูคุ้มกันเองน้อง
กูอยู่นี่แหละ
ไม่ไหวกู
เป็นหนึ่งกูขอ buff เลือดก่อนนะเพื่อนเอ้ย
แน่นจัดอะ
ขอ buff เลือดก่อน เลข4คือระเบิดนะถ้าใครไม่รู้ ไอ้ป้ามึงเงียบทำไมน่ะ
ตาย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 
ป้ามึงเงียบจังวะ
ตาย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  ตายหมดตายหมด
ไคเบอร์ดี ฮะหุ่นยนต์ระดับดีเองเหรอ อุ้ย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 บอสอุ้ย
ตาย
บอสแรกมาบอสแรกมาปาระเบิดปาระเบิด
เชี่ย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 
ระเบิดเพื่อนมันโกงจังวะ
มันเอากู
อ้าว
กูตาย
โอ้มึงโง่จังวะ
อะไรวะมันเอากูคนเดียวมึงไม่มึงไปไหน
กูยิงอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยเพื่อนกูตาย
ไงไม่ต่างกูหรอกไอ้เหี้ย
แล้วป้ามันเงียบอะไรเนี่ย บอกเลยเล่นด่านแรกก่อนด่านเริ่มไม่ไหวแล้ว รอบนี้มึงอย่าแผ่ววันนี้เฮียแผ่วกันชิบหายเลย
แผ่วเหี้ยอะไร
เล่นกากกันชิบหายเลยเฮ้ยกูแบกอยู่คนเดียวตะกี้เนี่ย
กูแผ่วไง แบกอะไรวะมึงก็ตายเหมือนกันแหละไอ้ควายแบกอะไร
โอ้ โอ้ ยมึงตายก่อนไหมล่ะ
เหี้ยสภาพยังเลือดลดก่อนกูอยู่เลย
โอ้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 อ่ะไอ้ป้าอยู่ไหนวะ ป้าอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ก็เรื่อง
ยัง
normal นะเว้ย
ตอนนั้นเล่นด่านแรกดีกว่า
แม่งมันฮิว มันฮิวแม่งฮิวนานเกินนี่เหี้ยกว่าจะฮิวได้อ่ะ
เอ้ยมาแล้ว 4 คนไหวไว้รอบนี้ไหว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 เฮ้ยขอเติมด้วยดูปืนมาดิเฮีย
อ๋อ
โอ้แก๊กลิง
คน
เหี้ยอะไร
โคตรใหญ่
ยาวเลย
เฮียสายเติมอ่ะเพื่อนเราเจอสายเติม คนแบกแล้วเจอคนแบกแล้ว
สายเติมอะ มึงตายก่อนเพื่อนไม่เอานะสายเติม
อ๋อแล้วมึงหรือเปล่าวะไอ้โง่
มึงไม่เห็นเหรอไอ้พวกเติมอ่ะมันโง่ทุกตัวเลยดูเพื่อนเราเป็นตัวอย่าง
เออว่ะใช่เพื่อน
แล้วคนละเกมมึงเกี่ยวอะไรกันเนี่ยมัน
อ๋อโทษโทษ
หมดกี่หมื่นแล้วเพื่อนหมดกี่หมื่นแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยนี่จะโยงให้ได้เลยเหรอ ยี่เหมือนอะไรไม่ถึงครับพันเดียวเองควาย
สาบานดิเพื่อนสาบาน
หลับบันสองนิ้ว
พันเดียวเนี่ย
อะไรสาบานสองนิ้วไม่รู้จักเลยควาย
พันเดียวเนี่ยจะกินไหมฮะ
แต่ว่ามันตายอ่ะถ้ามันสาบานตายฟรีอ่ะกูเลยมันตายฟรี
โอ้เพื่อนอะไรวะ
ท่าลงโคตรเท่เลยเฮียแต่ละตัว
เนี่ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยกูออกจากนอกโลก
โอ้
ตัวเหรอ
แล้วเหรอวะ
เดี๋ยวปังปังลงไปปังมึงอยู่กับสวยอยู่ไอ้ปังก็ลงกับสวยแล้วตอนมึงเงยหน้าขึ้นบนดิเงยหน้าดูแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เกิดช้าไอ้สัส
กูกำลังมอง ทำไม
อุ้ย
เฮ้ย raptor มาเพื่อน
อะไรวะ
raptor หุ่นยนต์
เอาของกูยังทิ่มพื้นอยู่เลย
เพื่อน raptor หุ่นยนต์
อ๋อ ไม่
ไอ้ตอนอย่าแผ่วดิเพื่อนโอ้ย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 
แรปเตอร์เหี้ยเลย แถวอะไร
ใครปาระเบิดวะไอ้เหี้ยมันปาระเบิดอัดกันนะเพื่อน
ใครมันระเบิดใส่กูวะ
โอ้มิสายเพื่อนหรือเปล่าโอ้ดูปืนมันดิปืนไม่โคตรใหญ่อ่ะ ไอ้เหี้ยเราปืนฟรีกากๆกันอยู่เลยแต่เด้อ
นะ มันระวังหลังให้
ไอ้แม่งแผ่วเหี้ยไอ้แผ่ว
อะไรเพื่อนแพ้อะไรเพื่อนเนี่ยภารกิจบอกว่าให้เราฆ่าไคเบอร์แรปเตอร์30
อะไร
ตัวเพื่อนตอนนี้13 ตัวละ ได้แล้ว ตาย
เลื่อนตัวแม่ก่อนอะตัวลูกกูไม่สนอะ
เย็ด ตอนอยู่ไหนวะมันเงียบวะมันแผ่วแล้วเนี่ยตอนอ่ะ
อะไรแผ่วอะไรวะ
เพื่อนกูโคตรแผ่วอ่ะ
ก็เป็นยาวอ่ะไอ้เหี้ย
มาดิ
เพื่อนคุณไหวไหมเนี่ยไหวกับแรปเตอร์เดี๋ยวเพื่อน
บอกกูแผ่ว เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โอ้ยโอ้ยตอนจะตายมันจะตายเหี้ยตอนจะตายป้ามึงช่วยตอนทำไมวะ
มา
มันจะตาย
มาดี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 
ป้ามึงรักตะวันใช่ไหมเพื่อนกูเห็นมึงช่วยมันยิงช่วยมันตะกี้นะ
ง่ายเกินไปเปล่า
อ๋อ
อ๋อที่เป็นทีมไม่ช่วยกันดี
อ๋อโอ๊ย
ค่อยปล่อยตายตอนทีหลัง
มันยิงอัดเราทำไมวะไอ้ฟอสเนี่ยเปิดไม้ด่าไปดิตอนเปิดไม้ด่าแม่งดิ
เพื่อนมันยิง
มึงก็เปิดดิเพื่อน
จริง
มึงเดือนไม่ใช่เหรอมึงไม่
เอ๋อมัน
มันกลัวคน
ได้เดือนนะ
ยิงกู
อื่นไม่รู้มั้งว่ามันมีปืน
มันยิงกูเพื่อนมันยิงกู มันยิงอัดทีมตัวเอง
ไม่มันกลัวมึงไม่รู้ไงว่ามึงมีปืน
เออเหี้ยนี่
Follow the highlight ตามเส้นแดงไป
เพื่อนมันตีลังกาย
มองไปข้างหน้าเลยวะ
ต้องกดโอ้กด Q ได้ว่ะกด Q กด Q เป็นการแดดอะเพื่อน Q ป้ากด Q ด้วยป้ามึงทำอะไรป้ามึงอย่าคุบกบดิเพื่อนไอ้เหี้ยคุบเหมือนหมาเลยไอ้เหี้ย
แม่ง เมื่อกี้พวกมึงทำแม่งพื้นสะเทือนอ่ะ ไอ้พุงติด
หมาเหี้ยอะไร
พุงติดไอ้เหี้ยแต่ละตัว
ชาโค ชาโคลูก
โอ้ stamina หมดไอ้เหี้ยเอ้ยกูกดเพลินเกิน
คุบเลย ชาโคชาโคเร็วชาโค
เหี้ยไอ้แม่งพุงติด พื้นดิน
ฮะ
ฮะ
ปรุงจิตปรุงดี
เออพูดอะไรมึงเนี่ย
พุงติด
เหี้ย
โอ
เพื่อนมึงฟังไม่เข้าใจอ่ะ
้ พูดยังเสลยอยู่เลยเหี้ยจะกล้าพูดเนาะ
เสียงมันอ้วนเพื่อนเอ้ยใครจะฟังเข้าใจล่ะ
ว่าอะไรไอ้เหี้ย
ถึงเสียงกูอ้วนอ่ะเพื่อนแต่ตัวกูไม่ได้อ้วนนะเว้ย
โอ้ เอ้ยแรปเตอร์ไปแล้วเหรอ
กูก็เหมือนกันนะ
เคเพื่อน love
มาเช็คระบบได้เพื่อนเนี่ย เช็คได้เช็คระบบได้เพื่อน
โอเคเพื่อน
มันจะมาง่ายกันเหรอเอาแรปเตอร์มาเนี่ย
เพื่อนกูมาได้กูเช็คอยู่แล้วเพื่อนกู
โอ้ยรอบนี้มาสองเหรอเพื่อนรอบนี้มาสอง
ควาย
เออมาเช็คระบบได้ไม่เชื่อเพื่อนมาเช็คได้
<laughs>
เราให้นายเช็คได้เสมออ่ะเอา
เอ้ยหลังเข้าไอ้เหี้ย ตายสัส
ตาย
เฮ้ยมันไล่กูมันไล่กู
อ๋อปักตายปักตายตอนช่วยปักหน่อยปัก
เฮ้ยกูยิงให้อยู่เนี่ย
สวยครับ
ตายอะไร
โอ้ครึ่งหลอดเพื่อนเอ้ยเฮ้ยข้างหลังกัดกูหลังกูเหรอ ตัวไหนรอดหลังกูไม่รอดสักตัวนะไอสัตว์มึงอย่าเปล่าไอ้ร้อยศพอะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยบอลมันมายิงไม่เข้าเลย
บอกเลยไอ้ร้อยศพไม่ได้มาง่ายๆฉายาเนี้ยกูบอกเลย
นอน ตายร้อยศพหรือเปล่าวะ
มึงหรือเปล่า เฮียยังครึ่งหลอดอยู่เลยตอนแรกอะ
กูยังบอกอยู่ว่าร้อยศพไม่ได้มาจากการยิง
อ๋อแล้วการตายดิ
โอ้โหมันนัดเดียวแม่งเอาไปสองตัว
ใช่ปะ
ปืนมันนั่นแหละ
ปืนมันปืนโคตรโกงเลย อยากเล่นอะไรปะเพื่อนอยากเล่นอะไรปะดูนี่
โอ้
เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่ออะไรวะ แล้วขยันโยนใส่กูด้วย
เพื่อนกูช่วยชีวิตมึงนะเพื่อน้
โอ แม่งโยนมาให้กูโดนฆ่า
กูช่วยชีวิตมึงนะเพื่อนเลย
เพื่ออะไร
กูช่วยมึงเพื่อนตะกี้แรปเตอร์อยู่ข้างหลังมึงจริงๆดูคลิปได้
โยนมาให้กูโดนฆ่าหน่อยเหี้ยกูเหลือเชื่อ
ไม่มีเพื่อนไม่มีไม่มีไม่มีเพื่อนตะกี้ไม่มีกูโยนหลบแรปเตอร์ทั้งนั้นเลยกินอ่ะ
โอ้โหแม่งนัดเดียวแตก
เหี้ยขยะจัด
ป้าเดี๋ยวกูโยนเลือดให้เพื่อนเดี๋ยวกูโยนเลือดให้เอาเหี้ยเลย
ไปกันชั้น
เออ
เลือดอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยมันยิงอ่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหยิงกูกระเด็นยับเลยว่ะ ไฮไลท์ว่ะ follow highlight follow the highlight ตามเส้นไป มันเร็วจังวะไอ้เหี้ย เฮ้ย เพื่อน มาแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
โดนดิ
ไอ้เหี้ยไม่ ตกใจสัตว์โผล่มาขนาด
กูล้มแล้วล้มอีกไอ้เหี้ยกูโดนมันแดก
เยี่ยเพื่อนปักปักปักหน่อยมาเพื่อนปักกดเอ็กเพื่อน ตอนมีเลขสามไหมตอน
เอ็กกดไปแล้วกูกดไปแล้ว
ตอนมีเลขสามไหมตอน เฮ้ยตะปักตาย
วันตายอะไร
ไอ้เหี้ยปังตายโอ้ยกูจะตายเหมือนกันเพื่อนโอ้โอ้มาไล่กูมาไล่กูช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยตอน
ด้วยอะไรกูยิงอยู่เนี่ย
ยิงหน่อยเพื่อนยิงหน่อยยิงหน่อยสวยสวยเพื่อนตอนมันตามมึงเพื่อน
ยิงกูดิ
กูยิงอยู่เพื่อนกูยิงอยู่กูยิงอยู่เพื่อนเริ่มเพื่อนเริ่มเพื่อนอีก49วิกูจะมีเพิ่มเลือดให้อีก49วิ
เออกูไหวอยู่มันเอากูไม่ลง
เพื่อนมันเสกน้องเพื่อนมันเสกน้องมาเฮ้ยมันหากูมาหากูกูแดดลงก่อน โอ้ยอีกูโดน ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงยิงมาทำเหี้ยอะไร
ยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่
โอ้โหมันยิงแล้วมันยิงไอ้ระเบิดให้กูปิวเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะไม่ตายแล้วกูจะตายเลยเนี่ยแหละ
มันจะตายแล้ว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 
ไอ้เหี้ย
ไอ้มันระเบิดกูสวย
ตายเพื่อนสวย โอ้ไคเปอร์เล็ก โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีเหี้ยนี่
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
เพื่อนไม่ถามดิเหี้ยมันยิงกูไอ้สัตว์นี่
อ่ะฮะ ไอ้กูจะตาย
ป้ามึงตายอะไรเพื่อนป้ามึงตายอะไรอ่ะ
ไอ้มันอยู่ยังไงอ่ะ
ระเบิดใส่กูสัตว์แม่งกูขยับไม่ได้
กูเกือบตายไม่ยิงระเบิดอัดกูมันชุบไอ้ป้าปะ
ชุบได้ปะเนี่ย
ช่วยได้ปะ
แม่งกูโดดไปกูขยับไม่ได้เหี้ยโดนแม่งยิงล่วงเอาล่วงเอา
เยส แอคจัด
เหี้ยอะไรวะ
กูได้แกลลิงว่ะเชี่ยมาดิ
โอ้ โอ้เงินไม่พอ เงินไม่มีแล้วอ่ะอุ้ยได้ปืนอะไรมาไม่รู้ AR14 เพื่อน อุ้ยได้ปืนอะไรมา
ไหนมันทำยังไงอ่ะ
SG16 อุ้ยก็กดเปิดอันทีละอันเงี้ยก็เปิดทีละหนึ่งอ่ะเปิดได้ปะกูมีเงินอยู่เงินกูหมดละ
เปิดไม่ได้แล้วกูเปิดไปแล้ว
โอ้
กูเปิดไปละ
มันเอาปืนใส่ช่องยังไง
กด inventory ไง
โอ้ยกูได้ RPG
ฮะเชี่ยโน่นนี่วะเพื่อน
กูได้ RL 4 แกลลิง
กูได้ปืน SG16 ด้วย damage 150อ่ะปืนอะไรวะ
เออ SG 16แล้วก็ AR 26
fire rate 0.5 fire rate นี่ 0.5 อันนี้ 0.1
AR สไนว่ะ มีสไนกับ RPG
กูได้ SG อ่ะไม่รู้คืออะไรอ่ะ มีกระสุนแค่8นัดอ่ะปืนอะไรวะ
ซิกด้วยว่ะ ซิกด้วย
ไม่ใช่ซิกอ่ะเพื่อนกระสุน 8
ซิกด้วย
แล้วมันเปลี่ยนปืนสองยังไงวะปืนสองอ่ะ
นัดนะ อยู่ข้างบนไง SUB อ่ะ
ซับไงมัน
ได้ปืนพกมา
จะมีซับกับเมนอ่ะเมนคือปืนหลักสไนเหรอ
อ๋อ เอา
เว้ย
damage 500ไอ้เหี้ยปืนเราที่เรายิงแม่ง
เอา กูเอาแกลลิงแล้วกัน
damage 25
ใช่เพื่อนเราแล้วเราของเริ่มต้น
มึงดูดิมึงดูข้างหลังกูดิ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูได้ปืนใหม่ดูปืนละใหม่กูดิ
ดูดิดูข้างหลังกูดิ
เอาปลามาจากไหนอะ
มึงดูปืนข้างหลังกูดิเพื่อน
เหี้ยเพื่อน เหี้ยเพื่อนกูไม่พร้อมลั่นทุกตัวเลยว่ะเฮ้ยเพื่อนกูแต่ละคน เพื่อนไหวไหมรอบนี้ไหวปะไหวปะเพื่อน
ชิลดิ
มาดิไปเลย
ไอ้ตอนมีปืนของกูเลยว่ะ
ว่าไงเพื่อน
กูเล่นสไนดีกว่าไหมเนี่ย
พร้อมพร้อมเจาะกระบอลอ่ะเอ้ยเจาะกระบอล
อะไรเพื่อนเจาะกระบอกเพื่อนอะไรวะคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะเพื่อนไม่เข้าใจอ่ะ
กูเปลี่ยนเป็นปืนนี้ดีกว่าวะกูไม่อยากเล่นซ้ำว่ะตอนกูเล่นสไนดีกว่า
เพื่อน
ไม่มีใครเล่นกับเราหรอกเฮ้ยอีลิทเทียอะไร
อะไรเพื่อนอะไรมึงกลัวเหรอไหนจะบอกว่าทหารไม่กลัวเพื่อน ไหนบอก
ยิงทหาร
งั้นกูเปลี่ยนเป็น RPG เลย
เรามีปืนใหม่แล้วเพื่อนเรามีปืนใหม่แล้วมึงกลัวอะไรวะมึงดูปืนหลังกูดิเห็นไหมไอ้เหี้ยมีปืนหลังอะไรไหมเห็นหลังอ่ะ
ปืนโคตรเด็กน้อยปืนที่ไอ้อะ
เอาปืนมึงก็แหละไอ้ปัญญาอ่อนสุด
เนี่ยอะไรอะ
ไม่
จ่อหัว
กูมีปืนแล้วก็จริงแต่กูยังมีทีมที่โง่เหมือนอยู่ไง
มึงด่าเองไหมปัก เนี่ยตัวเองนี่เพื่อนเอ้ยช่วยตอน
เพลงเจ๋
เนี่ยพวกกูลงมาแล้วเนี่ยมึงยังไม่ลงมาเลยเนี่ยพวกกูลงมาแล้วเนี่ยเพื่อน
รออะไรเพื่อนพระเอกมาทีหลังไม่รู้เหรอ
อ๋อพระเอกหรือพันรั่ววะไอ้เหี้ย
ตั้งแต่ว่าพระเอกมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขารั่วอะไรวะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
เหี้ยไม่คม
เฮ้ยเป็นลูกซองกูเป็นลูกซองเพื่อนเป็นลูกซองมาพกกูอะไรอ่ะ
เนี่ยพระเอกมาแล้วจุดตีวะ
มึงดูดิ
เฮ้ย
เหนือราชา
ยิงกว่า กูครึ่งหลอดไอ้เหี้ย
ยิงอะไรใครยิงมึง
มึง เฮ้ย อ๋อกูจะตายไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยหนอน
เฮ้ยพ่อตะวันมา
โห ยิงไม่เข้าตอน
เข้าเพื่อนเข้า
เข้านิดเดียวข้อเดียวอ่ะ
มันเจ็บมันเจ็บเพื่อนมันเจ็บมันเจ็บ เพื่อนเร็ว
เฮ้ยอยู่ขวามือขวามือ
ขวา ไหว
เอายัดเขี้ย
ไม่กูเลือกซ้ายนะไม่
เหี้ยมึงจะ
ไม่กู
นี่มันยิงยังไงวะ
ตายแบบ
มาตาบ้างมาตรงนี้บ้างกูวางเลือดไปอยู่
ไอ้ยมึงกระจายเสียง
พยายามเก็บเลือดไว้พยายามเก็บเลือดไว้ช่วยกันเก็บเลือดไว้ช่วยกันเฮ้ยกูลูกซองมา ยิงได้อยู่ตอนยิงมาเลยตอนครึ่งหลอดแล้วเพื่อน
เรื่องมันจะตายอ่ะ
จะตายแล้วเพื่อน
ยิงอยู่ยิงอยู่
ไอ้เหี้ยแค่ลูกกระจอกมันอ่ะมันสู้ไม่เราไม่ได้หรอกมั้ง โอ้ยยิงหัวเจ็บสุดยิงหัวเจ็บสุดยิงหัวเจ็บสุดโอ้ยมันพ่นพิษมันพ่นพิษ
ยิงอยู่
ว่ายกิ้งหลบเลย
จะตายแล้วจะตายแล้วมึงโดน
จะตายแล้วเพื่อน
สวยสวยสวย
RPG กูจะตายหมดแล้ว
สวยสวยเพื่อนสวยเพื่อน โอ้มันถ้ามันอยู่มันยิงไม่เข้าเกาะมันหนาว่ะต้องรอมันขึ้นมาเอ้ย
อีกนัดเดียวอีกนัดเดียว ตาย
ตายแล้วเนี่ย
ตายเหรอ
แล้วเพื่อน
สวยเพื่อนสวยเพื่อนเอ้ย
RPG โคตรมันอ่ะ
ก็มีแต่กูเดียวให้ป่าวะ
เพื่อน กูมันเอาอ่ะเพื่อนกูมันเอาจัดเลยอ่ะ
ตามมาตามกูมาตามกูมา
ตายเลยเพื่อน
แม่งพุ่งโคตรไก่
อ๋อ อ๋อเราต้องยึดตรงนี้ว่ะยึด 3 จุดเหรอเฝ้าทีละจุดแล้วกันเพื่อนยึด3จุดมั้ง
นี่คืออะไรกด E
เออ
เออใช่เราเล่นจุดเดียวปะเอาจุดเดียว
คนละจุดเลยคนละจุดเลยเฮ้ยซ้ายมาซ้ายมา
เอาคนละจุดเลยเหรอ ไหวเหรอวะไอ้เหี้ย
ไหนไหนวะ
ซ้ายมาตายแล้ว
เพื่อนไหวจริงเหรอ
โอ้โหแม่งมาทุกตรงเลยเพื่อน
ตาย
โอ้โอ้ยโอ้ยมายังวะ
เฮ้ยฝั่งไงมา
ไป
ตายตายเพื่อนตายตายตายไม่ไหวกูไม่ไหวเฮ้ยเพื่อนตัวอะไรอะ ไอ้เหี้ยมึงมันเหมือนอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะป้าง
ไป
แมลงที่เราไปกินที่มันชอบไปกินอะไอ้ที่เรียกว่าตัวเหี้ยอะไรที่อยู่ในดินอะที่ไปทอดกินอะขายตลาดนัดอะ
เอพุจิ
ว่าไงอ่ะเพื่อนแมลงมาไง
รู้แม่งเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
เออกูลืมชื่อว่ะ แมงกินูนปะ
เฮ้ยไอ้กิ้งไอ้กิ้งไอ้กิ้งมาหากูไอ้กิ้ง
ภาษากลางก็อะไรวะ
ไอ้กิ้งมันมาไอ้กิ้งมันมา
โอ้ยยิงมันดิเพื่อนยิงมันดิ
เฮ้ยกูโดนปืนใครยิงเนี่ย
ตะวันแล้วมีคนเดียวที่เป็นแบบนั้นอ่ะไม่ใช่กู
ตะวัน
ไม่ข้าง
แน่
เหี้ยอะไร
บนน่ะข้างบนหัว
ๆกูยิงเพื่อนตายจะตายตายจะตายแล้วตายตายเพื่อนตายตาย
ข้างบนหัวน่ะ
กูนี่แหละ
เฮ้ยตะวันตาย
ข้างบนหัว
ตายอ่ะ
ตะวันทำไรอ่ะ
โอ้แม่งไอ้กิ้งมาอยู่ฝั่งเดียวให้กูทำไงวะเพื่อน
โอ้มึงก็บอกไม่ไหวก็บอกเพื่อนช่วยดิอันนี้เงียบกิ๊บอ่ะ
นี่มึงเห็นแล้วนะแม่เมื่อกี้มึงเห็นแล้วนะเมื่อกี้
ไม่เห็นมันไม่เห็น กูก็ยิงปากของตัวเองบอกแล้วกูบอกแล้วเอาทีละจุดไหมคนละจุดเป็นไงอ่ะตอนไม่ไหวแต่บ้างเห็นไหมเราไหว
<laughs> ไม่ ไม่เห็น
เอา
ไม่ไหว
แต่มัน
เข้าตาย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหว
ว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยถ้ากิ้งมามึงไม่รอดหรอกกูบอกแค่นั้นแหละ
พวกกูรอดเห็นไหม
กิ้งคือตัวเหี้ยอะไรวะ
ไอ้
มันเป็น
ตัว
มัน
ตัวกิ้
กิ้งอ่ะ
ตัวอะไรวะกิ้งอ่ะ
งเพื่อนเป็นตัวกิ้งเพื่อน
ที่ไหนอ่ะกูไม่เห็นเลยตัวกิ้งเนี่ย
เอาไม่เห็นเหรอกูยิงช่วยมันอยู่นะ
ไม่กูยิงตรงกูอยู่ตรงกูก็เกือบตายเหมือนกัน
เออ กูยิงช่วยมันอ่ะ
เออ
โอ๊ย
เอากูไม่ช่วยอ่ะ
ปัง
กูจะตายอ่ะ
มึงยิงกูทำไมเนี่ย
ในวันพรุ่งนี้ตัวฉันไม่
ปัง
หลังเข้ากู
เปลี่ยน
มึงยิงกูทำไมเนี่ย มันมีกูคนเดียวอ่ะ
นี่ไงเต็มตีนกูเลยเนี่ยสามตัวอยู่กูเนี่ยกูเพิ่งยิงไปเนี่ย
โอ๊ย
กูยิงช่วยไอ้กูยิงช่วย
ไอ้เหี้ย มึงช่วยมันหรือช่วยกูกูถามจริงเลยตอนเนี้ย
กูไม่ยิงมึงก็ตาย เอ้าตอนตายได้ไงวะ เฮ้ยชุบได้ไม่ใช่เหรอ
กูโดนไอ้จริงๆกูโดนจริง
ชุบได้เหรอ
ไม่รู้อะ
ยังไงเดี๋ยว
ๆเป็นที
เราไปหามันเลยใช่ปะ
ไม่เห็นมีชุบได้
โอ้ยตัวโง่เอ้ยเสลอชิบหายตอนเนี้ยเอาตัวขี้ก่อนเอาตัวขี้ก่อน
ไอ้เหี้ยกิ้งมาไอ้เหี้ยกิ้งมา
มาดิ มาดิสัตว์มึงอ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้อย่าบังกระสุนปืนดิไอ้เหี้ย
เพื่อนมาหากูแล้วเพื่อนกูจะตาย
มาหากูแล้วเหี้ยอะไรมันอยู่กูเนี่ย
เออกูตาย เพื่อนกูตาย เพื่อนเลิฟ
กูกำลังตามไปติดนี่แหละ
ถ้าน่ารักกับใครแบบนั้นน่ะ
เพื่อน
ต้องฉัน
กูโคตรเยอะเลยอะ
ได้ไหม
ครบแล้วเนี่ยเฮ้ยตัวกิ้งมาทางไอ้
โอ้ยเหี้ยไม่ดูเลย
อ๋อ
ว้า
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
นี่ไง
ตาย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 
โอ
ตาย้
ตอนมันกิ้งมาปาระเบิดดักปาระเบิดดักมันได้นะเว้ย
มึงก็โดนชนเหมือนเดิม
พวกกูแรงจริงเป้ากูลองหน่อยขอตัวหนึ่งนะตัวบนขอนะ
พวกแม่งโดนสองสามนัดก็ตายแล้ว
ขอยิง
ตัวบินอ่ะโดนนัดเดียวตายเลย
โอ้เม็ดเดียวอ่ะพวกกูเม็ดเดียวแตกอ่ะพวกนั้น
ไป normal เนอะไอ้เหี้ยง่าย
เรียบร้อยเพื่อน มีบาเดียวอ่ะโอ้ยชิวจัด ไฮไลท์ follow the highlight อยู่ข้างหลัง
ตำรวจขึ้นมา
เฮ้ยมันเข้ามามันเข้ามา
เฮ้ยมันเข้าบาเรียกูได้ยังเนี่ย อะไรอ่ะเฮ้ยเรียกบอสนี่ว่าเหมือนทีเล็กเหมือนตะกี้นะเราอีสีแดงบอสจะเกิดพร้อมยังเพื่อนพร้อมยังพร้อมยังให้รีเลือกก่อนรีเลือกก่อนอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งรีเลือกก่อนรีเลือกก่อน
ก่อน
กูไม่สนกูกดแม่งเลยเฮีย
พวกแม่งเป็นคนบอกไอ้แค่อย่าเพิ่งกดนะเพื่อน
เออ
นี่โอ้โหเชี่ยตัวใหญ่วะอุ้ย เอ้ยผมยิงกู เยอะเพื่อนยิงหน่อยเฮ้ยมันเจ็บง่ายมันเจ็บง่าย
ยิงไงเนี่ยไม่ยิงยังไงวะ
ไอสัตว์แล้วแม่งในที่แคบด้วย โอ้โหแม่งเอ้ยหลบไม่ทัน
เฮ้ย ไปใครไปหาใคร
ฟังโดน
โดนกูเลย
สวยเพื่อนสวยเพื่อน
สวยเหี้ยเลย สัตว์โดนคุบแม่งบอกสวยเพื่อน
ดียิงดียิงดี
สวยสวยไม่โดนเงยไม่โดนกูเลยสวย ไม่โดน
ไหนเหี้ยไอ้โดนต่อไปน่ะ
มาแล้วมันมาแล้วมันจะเอากูแน่นอน100%
ไม่เอาหรอก
แม่งมันเล็งแล้วมันเล็งแล้วตอนมันเล็งแล้ว
มา เล็งแล้วเล็งแล้ว สายป้าป้าสายป้าสายป้า
จุกดิมึงจุกดิ
เราต้อง
สัตว์
มันจะตายแล้วเพื่อน ป้ามึงยิงมันแรงอ่ะมันเลยหันมันไม่สนใจมึงเลยอ่ะป้างมันสนใจมึงแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
กูถอยจากไอ้ป้าดีกว่าไอ้เหี้ย ก็มาหาพวกมึงเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปหลัง
ถอยเลยถอยเลยเพื่อนอย่ามาใกล้กูมึงโดนอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
บอกแล้วอย่ามาใกล้กูเฮียถอยเลยจากอย่ามาใกล้กู
โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะตาย
เนี่ย double เดโดน double เด
กูจะตายเพื่อน
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมันรัวมันรัวมันรัว
มันรัวว่ะมันจะตายแล้ว มันอยู่ไหนวะ
อยู่นู่นไกล
นู่นจะตายแล้วจะตายแล้วเอาหน่อยดิ
เฮ้ยเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนป้างเอาหน่อยป้างฮุกขวา
ตายจะตายแล้ว
เดียทีนึงทีนึงทีนึงเวงปิดฉากเฮ้ยไม่โดนเนาะ
แล้วป้างฮุกขวาหน่อย กูเองเพื่อนมึงถอยไปมึงเอาเลยไปละไอ้เหี้ยไป กูกิ้งหลบละ
ตายแล้วเนี่ย
ตาย
สวย easy จัด เฮ้ย ยิงหาพ่อ คือมึงเอากูบ้างดิโดนกูบ้างดิไอ้เหี้ย โดนระเบิดกูดิ กูถือกูปักธงเลยกูเท่คนเดียวครับนี่ปักธงเท่คนเดียว
เอาชงอะไร
สกอร์ไม่สกอร์ใครต่ำสุดก่อน
เอา เอาใครตามสุดเหรองง what the fuck
สกอร์อะไรเพื่อนไม่เห็นมีสกอร์อะไรขึ้นเลย
ขวาบนนี้เพื่อน
ขวามือไงเพื่อน
ไม่มี
ไม่มีอะไร
กูไม่เห็นเลยเพื่อนเอ้ย
เออ 4-3-2เลยเหรอไล่เลยเหรอวะ
12,000อ่ะ
ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อน
12,000 13,000 14,000อ่ะ
อะไรเราช่วยกันไหม
อ๋อ
ไอ้เหี้ยปืนพวกมึงก็ปืนคนระดับกับกูแล้วสัตว์
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้ร้องเขาร้องอะไรเขาเนี่ย
ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเป็นไงกันบ้างสนุกกันหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าไม่สนุกขออภัยด้วยนะครับผมบอกแล้ว map นี้มีอัปเดตมาหลายอย่างมาก map ใหม่เยอะมากนะมีทั้งหมด elite อะไรแบบเนี้ยบอกเลยว่าพี่อยากเล่น map ใหม่ๆน้องๆอยู่แต่พี่เล่นไม่ไหวจริงๆพวกโหมดเนี่ย คือพวกเรายังเป็นแบบมือใหม่อ่ะตายกันทั้งทีมเลย พี่เลยตัดออกนะเลยไปเล่น map แรกๆดูว่าโหมด normal พวกพี่ยังไหวกันหรือเปล่าถือว่ายังไหวนะแล้วก็มีการแจกด้วยแจกปืนฟรีสุ่มหนึ่งครั้งนะถือว่าดีเลยนะสำหรับใครอยากเล่นแบบนี้ก็พี่ทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อใจผมทำคลิปต่อไปนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นแบบอะไรก็คอมเมนต์แล้วกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ